เรากำลังจะย้ายออฟฟิศกันครับ
อ๋อตรงนี้ห้องสวยนะ
เฟี้ยวเลย
สวยสวย
เฮ้ยเฮ้ย
อันนี้มี
โอ้โห
โอ้โหสวย
โอ้โห
นี่อ่ะ
เฮ้ยนี่ไงเคที่มึงปรารถนา
คนพันเสือ สวัสดีครับ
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 ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการคนพันเสือ
คนพัน
วันนี้ยังไงเซต
วันนี้เรามีภารกิจของทั้งทีมเลย
อืม
เรากำลังจะย้ายออฟฟิศกันครับ
เอ้ยโอ้ยยอดอีกก้าวหนึ่งนะ
ส่วนหนึ่งเป็นอีกก้าวหนึ่ง
อืม
ที่หลักๆที่เราย้ายก็คือมันไกล
หนึ่งคือมันไกล
บอกก่อนว่าทุกวันนี้ที่เราทำงานก็คือเรานอนที่นี่เลยนะ
ต้อง
แล้วเราก็ตื่นมาเราก็ทำงานเลยมันไม่ควรเป็นอย่างนั้นไงการทำงานจริงๆมันควรจะแบบว่าเออทำให้เป็นเวลา
เพราะว่าก็ต้องมีเวลาให้ครอบครัวบ้าง
ใช่
สิ่งสำคัญเลยอันเนี้ย
เมื่อกี้กูรู้สึกว่ากูพูดยาวมากเลยว่ะ
ไม่ยาว พูดดีด้วย
ก็คือบ้านหลังนี้ดีแต่บอกข้อเสียของการมาทำงานแบบว่านอนสี่วันหน่อยเคก่อน
อ่า
อันดับแรกคือเราไม่ได้เปิดหูเปิดตาอะไรในการอยู่ที่เนี่ย
อ่า
เพราะว่ามันแบบมันไกลอะเนาะ
อ๋อ
อ่านึกออกนึกออก
แล้วก็ ไม่ได้ เสริมอยู่ แล้วก็เวลาส่วนตัวแหละอยู่กับที่บ้านอยู่กับแฟนอยู่อะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเราก็จมปักอยู่แต่ตรงเนี้ย
อ่า
ใช่ป่ะมันคันใช่ไหม
คันแถวแถวนั้น
เออ
แถวช่วงล่างอะ
ของผมก็คือผมขี่มอเตอร์ไซค์ไม่เป็นนั่นแหละปัญหาหลักเลย
อืม
แล้วมันทำให้ผมไปไหนไม่ได้ไปได้แค่ร้านป้าแอ๋วปีกว่าผมอยู่กับร้านป้าแอ๋วป้าแอ๋วมาหน่อย
ข้อเสียน่าจะไม่มีเวลาพักผ่อนที่จริงจัง
อ่าฮะ
ไม่มีเวลาส่วนตัว เราทำงานมันก็ต้องการแบบการพักผ่อนแบบอย่างเงี้ยตื่นมาไอ้เจอที่ทำงานเลยอะมันก็อีก feel หนึ่งนะ
ของกูคล้ายๆหนูแบบว่ากูอยากอยู่บ้านที่มันเป็นบ้านอ่ะ
เออใช่เป็นบ้าน
กูไม่อยากกูไม่อยากอยู่อยู่ที่ทำงานอ่ะ
ก็เอางี้ไงเดี๋ยวพอย้ายออฟฟิศใหม่มึงก็กลับมานอนนี่เพราะนี่เป็นบ้านมึงเหมือนกัน
เออ feel เดิมเลย
ถ้าผมออกได้ภายในเดือนนี้มันก็จะเท่ากับหนึ่งปีครึ่ง
ครึ่งพอดี
เท่ากับว่าเราตัดขาดคนอื่นไปเป็นเวลาหนึ่งปีครึ่งเลย
ใช่
มีมีพ่อแม่ที่เราไปหาวันหยุดแค่นั้นเออนอกนั้นเพื่อนโป้งหมดแล้วเพื่อนไม่เอาแล้ว
อืม
แล้วเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเราไปดูออฟฟิศกันอ่ะไปดูสักสามสี่ที่แต่ว่าที่เราโทรนั้นเขามีแค่ที่เดียวใช่ไหม
มีแค่ที่เดียวนอกนั้นผมผมจะไปล่อง
มีแค่ที่เดียว ซึ่งก็ไม่รู้กันว่าต้องเข้าซอยไหนไปไหนก็ไม่รู้แต่
เห็นว่าเห็นแวบๆเห็นเบอร์โทรเฮ้ย
เออก็อาจจะโทรไป
โอ้ บ้านบ้านหลังที่ผมหวังสุดนะคือตรงแถว เอ็ม อาร์ ที บางแค
แล้ววันนี้ได้ไปดูป่ะหรือยังไม่ได้ไปดู
ไปเลยนี่ไงไป
อ๋อโอ
บ้าน
หลังไง
เค
บ้านที่มีอ่างใช่ไหม
บ้านที่มีอ่าง
อ่า
ผมอยากนอนอ่างใครไม่เอาไม่รู้ผมเอา
โอเคเดี๋ยวไปดูกันว่าบ้านหลังแรกที่เราจะไปดูกัน
โอเคได้กูได้
อะไรนะ
เป็นยังไง
กูว่าได้อ่าง
เออกูก็ได้กูจะตัดกูจะตัดงานไป
บ้านที่มีอ่าง ไอ้กูในบ้านก่อนนะไม่
อ๋อ
กูว่าได้
มึงกระซิบบอกกูอยู่อะ
เออ
ไป ที่แรกครับ
โอ้ตื่นเต้นมากเลย
<laughs> ไหนไอเคลองแบบตื่นเต้นนะที่แรก
เต้น
โอ้ยทุกคนผมกำลังถึงที่แรกแล้วแม่งตื่นเต้นว่ะ
เออยูทูบเบอร์มันต้องตื่นเต้นดิ
สุดท้ายก็ได้กลับรังมาอยู่
แถวนี่ถิ่นมึงนี่หว่าแถวเนี้ยใช่ไหม
แถวเดิมอืมก้าวขาไปนี่เฮ้ยเฮ้ยกันเต็ม
ยี่มึงนักเลงเหรอ
ยี่เหยียบน้ำเน่าเลย แต่ไปบ้านที่ผมอยากได้ที่สุดก่อนคือบ้านที่มีอ่าง
<laughs> หลักๆเลยก็คือมีอ่างขนาดไม่มีอ่างไอ้เหี้ยโดอาบน้ำเป็นชั่วโมง
มีอ่างมันนอนเป็นวันเลยไง
ถ้าไม่
แล้วที่สำคัญนะมันมีหญ้าเทียมหน้าบ้านตรงนั้นแหละไปดูตรงนั้น
ไฮไลท์เลยเหรอ
ไฮไลท์สำหรับผม
เดี๋ยวจะไปถ่ายให้ดูกันหญ้าเทียมหน้าบ้านคนดูคงคิดอะไรหญ้าเทียมโห
ไอ้ ทางแบบ
โอ้แม่งแบบใหญ่
บ้านเดียวเลยเหรอ
ไอ้เมื่อไหร่ได้ยูเทิร์นวะ รอไม่ไหว อันนี้ชื่อพี่วิรัตใช่ไหมครับครับผมโอเคครับ
ผมขอดูบ้านหน่อยนะครับ
ได้ได้เชิญเลยครับ
นี่ยาเทียม
นี่หญ้าเทียมที่โดชอบ
นี่นะครับ
เป็นไง
อย่างสั่งการด้วยอินเทอร์เน็ตนะครับประตูโรงรถก็สามารถกดรีโมท
อ๋อ
เข้ามาได้เลย
อินเทอร์เน็ต
อ๋อไฮเทคไฮเทค
มีตังค์เติมเน็ตเหรอ
ผมขออนุญาตขึ้นข้างบนได้ไหมฮะ
ได้ครับได้ ไฟเป็นหลอดเซนเซอร์ก็คือไม่เรื่องไม่มีคนเดินก็จะติดก็จะดับ
โอ้โห
อ๋อตรงนี้ห้องสวยนะ
เฟี้ยวเลย
สวยสวย
เฮ้ยเฮ้ย
อันนี้มีกี่ชั้นนะ
โอ้โห
โอ้โหสวย
โอ้โห
มีแอร์อันนี้มีแอร์ให้ด้วย
ใช่ครับ
ดีว่ะสวยสวย
นี่อ่ะ
โอ้โหมันใหญ่
อ๋อห้องนอนใหญ่
เฮ้ย นี่ไงเคที่มึงปรารถนา
สามชั้นสามเป็นห้องนอนใหญ่ อันนี้ห้องนอนเฮ้ยติ๊กกูนอนห้องนี้แหละ อ๋อมีระเบียงด้วยเลย
มึงทำไงวะเมื่อกี้
เปิดมากูป้างเลยเต็ม
แต่โอเคนะ ผม
สิบผมให้ไปเลย แปดจุดห้า
ให้เยอะอยู่
แปดจุดห้า เลย
ดูมีระดับดีอันเนี่ย
ดูมีระดับดิ
นี่ดูมีระดับนี่
มันคือมันเหมาะกับไอเคพูดตรง มันแต่งตัวอย่างนี้ด้วย
มัน
เกงลายสก๊อตนี้
แต่เดี๋ยวพรุ่งนี้มีไปดูอีกที่หนึ่ง
พรุ่งนี้มีไปดูบ้านจีนพรุ่งนี้เป็น feel บ้านแบบที่ไม่เดินแบบนี้
อ่า
ต้องอย่าเรียกว่าบ้านจีน เป็น
บ้านทรงคนจีนไง
เป็นบ้านบ้านทรงที่แบบ
คนจีนชอบทำลักษณะนี้
ใช่ใช่ใช่
เดี๋ยวไปหาดูที่อื่นต่อพูดดิพูดแบบที่กูพูดเมื่อกี้
ลุยต่อฮะ โอเคเดี๋ยวไปหาที่อื่นต่อ
ขณะนี้เวลา ห้านาฬิกายี่สิบเอ็ดนาที
คือ
ที่ที่สอง
ที่เล็งไว้
เรียกว่าถิ่นเดิม
จินเดอร์
ที่ทำงานเก่าของมาติดอยู่แถวนี้
ใช่
นี่ไงอันนี้เขาลงนี่ไงก็คือไอ้ที่ห้องข้างหน้าเรานี่แหละ
ไหนวะ อ๋อมันห้องเดียวเอง
เออ
อ๋อ
ห้องเดียว
เล็กๆอ่ะ
เนี่ยเออ
อันนี้แหละคือห้องหนึ่งใช่ไหม
ห้องหนึ่งนี่แหละ
แล้วดูความสั้นความยาว
แค่เนี้ย ไอ้กูว่าไม่ไม่ต้องลง
ก็ อันนี้จะเป็นสไตล์แบบคอนเทนเนอร์
เสียงดังด้วย เรียกว่าปัดตก ปัดตกไปหนึ่งฮะ
ปัดตก
เดี๋ยวไปหาอีกสองที่ถ้าไม่ได้ยังไงก็เดี๋ยวลงคลิปไปแล้วเดี๋ยวตัดสินใจ
จะไปที่ไหนต่อ
เล่นเหมือนน้องนายเลย
ยังไงต่อไปรุ่น
โอเคมันมีซอยข้างหน้าที่มันสามารถไปทะลุซอยเขตตรงซีคอนได้เดี๋ยวเราเข้าซอยนี้ก่อน เพื่อที่จะเราได้ดูในซอยเขต
อือฮึ
ทั้งซอย
เป็น
นี่ฮะหนึ่งหลังแล้ว
หนึ่งหลังแล้วเนี่ยเห็นไหม
ไหน
นี่ไง
มันมีอะไรพวกนี้ให้เช่าบ้านอะไรพวกนี้
โอ้โห
โอ้โห
จะโหดโหดโหดอยู่
น่าจะ
โหดโหดอันนี้โหดอันนี้โหด
น่าเสียอีกหลายแสนเลย
ให้เช่าป่ะเนี่ย
ช็อกเกอร์คาเฟ่นะครับ
เมื่อกี้คือให้เช่าป่ะวะ
เอ้ย เหมือนเออเหมือนติดป้ายไอ้มันไอ้
บ้านเดี่ยว
ย้อนเลยอย่างนี้
ไหนบ้านหลังไหน
นี่ครับหลังบ้านดำบ้านดำ
บ้านดำบ้านดำเอ่ย
เนี่ยเหรอ
ใช่ครับ
ใช่ป่ะให้เช่าป่ะกูเห็นป้ายป่ะ
เออโอเคใช่ไหม
ให้เช่า
ใช่
ไป
ไม่ใช่โทรเลย
โอเคถ้างั้นเดี๋ยวผมโทรเลย
โทรเลยอ่ะ
โอเคโทรแล้วก็เดี๋ยวเปิดลำโพงในรถเนี่ยแหละ
จะจะไม่หลอกคนดู
เดี๋ยวจอดรถให้มันชิดก่อนเขาก็ได้ไม่ด่าพ่อเราเดี๋ยวกู
อันนี้มึงกำลังจะโทรกันแบบสดๆเลยเหรอ
เออ
เอ้ยเดี๋ยว
ไอ้กูทำใจไม่ถูกตื่นเต้นอ่ะ
พาหนูแพนไปดูก่อนว่าว่ามันเฟี้ยวแค่ไหน
เปิดนี่ให้ไหม
คือมันเป็นบ้านสีดำนะครับ
นี่
มันมันเท่อยู่เอาจริง
มันมันเท่มันเท่ถ้ามันถูกนะ
พัน
ก็มันถูกแล้วก็ดีหมดแล้วศูนย์แปดหนึ่ง
อ่าเบอร์มา
แปดสี่เก้าสอง พี่เต็ม
ติ๋มเชียงใหม่เหรอ
ไม่ใหญ่ปะ
ฮัลโหลครับ
ครับ
ผมขับรถเข้ามาพอดีแล้วผมเห็นติดป้ายเช่าบ้านอยู่อ่าไม่ไม่แน่ใจว่ากี่บาทพี่
เดือนละหมื่น
ผมสามารถดูข้างในได้ไหมพี่
ได้นัดนะผมไม่ได้อยู่ตรงนั้นหรอก
อ๋อ
มีรูปไหมครับ
พี่มีรูปไหมรูปในบ้านแบบพอสังเขปนิดหน่อย
ชั้นล่างก็ผมก็ทำโล่งๆมีมีห้องตรงหน้าบันไดห้องน้ำหน้าห้องน้ำห้องเล็กๆแล้วก็
อ๋อนึกออกเลย อ๋อ นึกออกเลยฮะ โอเคงั้นเดี๋ยวเที่ยงเดี๋ยวผมมาที่นี่เนาะ
โอเค
ครับสวัสดีครับ
ไอ้มึงรู้อย่างที่เขาบอกบ้านข้างในเป็นไง
นึกออกเลยอะ
เออมีห้องนอนสอง มีห้องครัวอยู่ข้างหลัง
เข้าเข้าไปก็โล่งๆห้องน้ำโอเคนึกออกเลย สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อันนี้คือวันที่สองครับ
ใช่
ใช่ไม่ได้เปลี่ยนชุดมาหลอกๆนะ
เมื่อเช้าเขาโทรมาแล้วเขาถามว่าจะเข้ามากี่โมงกูก็เลยบอกไปว่าก็ประมาณเที่ยงกว่าๆครับแล้วเขาบอกกูว่าเดี๋ยวเข้าไปข้างหลังนะไอ้ที่บอกอะตีนสะพานอะ
ที่จอดรถเหรอ
เข้าไปคุยกับอาจารย์สนองอะไรก็ไม่รู้เขาบอกว่า
นะ น้องกันเนาะ
เขาบอกแกคุยสนุกกูกูบอกทำไมอยู่ดีถึงให้กูไปคุยกับเขาวะวันนี้ไปดูบ้านสองที่ที่แรกคือเนี่ยลุงเนี่ยแหละแล้วอีกที่หนึ่งก็คือบ้านสไตล์จีน
แต่หลักๆเลยนะอยากเห็นจันหนองที่สุดแล้ว
เริ่มไม่อยากหาบ้าน
ใครอยากหาก็มาลงตรงนี้
เดี๋ยว
เออ
เดี๋ยวไปดูหน้าอาจารย์หนอง
ดูบ้านดูบ้าน
เออดูบ้านดูบ้าน
ถึงแล้วครับ
โทรหาแกวะ แกชื่ออะไร กูจำได้อาจารย์หนอง
ฮัลโหลครับ ครับอยู่ข้างหลังบ้านแล้วครับอ๋อพี่พี่
เกือบแล้ว
อยู่กันกี่คนเนี่ย
อยู่กันหกคนเจ็ดคนครับทำออฟฟิศอะครับ
ไปเดินดูข้างล่างกันนะแล้วเดี๋ยวมาเข้าทางนี้นะ
มา
นี่มีห้าม
ไม่ใช่ห้องเนี่ย
ลานกิจกรรมไง สวัสดีครับ
โดยสรุปนะ
ผมปัดตกเพราะว่าหลักๆเลยคือเสียงดังไม่ได้อันนี้
ไป
ไปดูบ้านจีน
สวัสดีครับสวัสดีครับ
อันนี้จะชอบทำอะไรคะ
ทำออฟฟิศครับ
อ๋อออฟฟิศ
เอาโดมมึงชอบอันนี้สุดเนี่ยวงกลมอ่ะ
ชอบตรงนี้มากเลย ใหญ่มาก
หมู่บ้านเบลเลอร์เลย
ครัวใหญ่มาเริ่มเลย
สวยงาม
ยังไงฮะ
เรียกว่าที่เนี่ยพื้นที่ใช้สอยเยอะแต่มันโล่งแล้วมันไม่เหมาะกับเป็นสตูดิโอนิดนึงต้องปรับแต่งเยอะ
สำหรับผม ผมเป็นคน ตัดความรู้สึกออกไปแล้วผม <laughs> อันดับแรกถูกมีที่ใช้สอยเยอะกว่า ต่อรองไม่ได้แล้ว
ไม่ได้แล้ว <laughs> มาพูดกันอย่างนี้เลย
ลอง
ไม่ได้แล้วไม่พี่เขาบอกว่าตอนแรกรถจะหมื่นห้ามาหมื่นสาม
ดู
ตอนเจอหมื่นสามผมสะกิดเพื่อนเลย น่าจะได้สักหมื่น เออมีผีไหมอันนี้สำคัญเลย
ผมนอนนี่ถ้าผมมาผมน่าจะเป็นคนที่นอนเนี่ย
ผีอ่ะก็ไหว้พระไหว้เจ้า
พูดแบบนี้
ฟังจากเจ้าของเจ้าของบอกให้ไหว้พระไหว้เจ้า
อยู่แต่เกิดแต่ก็ไม่เคยเจอ
อยู่บ้านนี้นะ
อยู่บ้านนี้แต่บ้านนี้ไอ้หนูอยู่
คือกูว่าทุกคนโอเคแล้วแต่กูอยากฟังไอ้เค
เคมา
เคมันเป็นคนที่เฉียบแหลม
แต่แต่เคมันเงียบนะพอมาดูบ้านเนี้ยกูบอกเลยกูรู้ในใจมันแบบว่า
ผมพูด
อ่ะชอบบ้านนี้แล้วอ่ะ
พี่ขอตอนเย็นเนี่ยมันมีเพื่อนผมอีกสองคน
เดี๋ยวผมขอไปถามเพื่อนอีกสอง
ตอนเย็นไม่เกินเย็นนี้
แต่ว่าผมมานี้แปดสิบเปอร์เซ็นต์
เนี่ยสองคนนี้น่าคุ้นมากเลยอ่ะเคยออกทีวีใช่ไหมเต้นชอบเต้นใช่ไหม
เดี๋ยวต้องไปหารือกับแบงก์กับอาร์ตแล้วก็โหวตกัน
เย็นนี้ต้อง
ประชาธิปไตย
แล้วแต่มีอยู่จริงครับประเทศไทย
ผมไม่รู้มีอยู่จริงเปล่าแต่ที่ช็อคเกอร์บอยต้องมี
โอเคครับเดี๋ยวไป
เดี๋ยวไปเจอ
ที่บ้าน
ที่ออฟฟิศ
โอเค
เราขอให้พี่เขามาเปิดบ้านที่เราดูเมื่อวานอีกรอบหนึ่งประกอบการตัดสินใจที่ถูกต้อง
ขอซ้ำอีกรอบได้ไหมครับ
เพื่อความแน่ใจอะ
พี่จะบอกมาซ้ำเลย
ผมขอดูแบบละเอียดนิดนึงนะพี่
ได้ได้เอา
เมื่อวานไม่ค่อยละเอียด
เลย
หลังจากที่ลงมติกันสี่คนเหมือนเดิม <laughs> เอาบ้านนี้แพงกว่าแต่ว่าเฟี้ยวกว่า
ก็ดีกว่า
ครบกว่า
ครบเนาะเรื่องครบมากกว่าอันนั้นเราต้อง
เราจะย้ายกันมาอยู่ที่นี่แล้วครับ
ที่นี่
ที่นี่ถิ่นเก่าเราครับ
เดี๋ยวคอนเทนต์หลากหลาย
หลากหลายขึ้นและอาจจะมีช่องเพิ่มขึ้นด้วยไม่รู้เหมือนกัน
อีกเจ็ดแปดช่อง
คิดกันเก่งนะก็วันนี้ช็อคเกอร์บอยลาไปก่อนครับแล้วที่นี่คือออฟฟิศใหม่ที่จะย้ายอยู่เดือนหน้าครับเดี๋ยวมาเจอกันอีกทีวันนี้ช็อคเกอร์บอยลาไปก่อนครับ
และนี่คือรายการ
คนพันเสือ ตามไหมครับ รถคิด
โดนไม้โดนไม้ ไปครับ